สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องสอพอ Channel ตอนนี้เราก็อยู่กับ map Fish ซึ่งคนอื่นเขาก็เล่นกันไปนานแล้วแหละ เราเพิ่งจะมาเล่น เราจะ
ผมได้ปลาไปจนถึงเลเวล3 แล้วครับ
map นี้เราต้องตกปลาใช่ไหมอาโปอาโปเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครับ
เลเวลเท่าไหร่แล้ว
เลเวล 3เอง
เลเวล3เหมือนผมเลยอะ่ะ ทำไมเนี่ยเขาเหมือนแบบมาบูลลี่คนเด็กใหม่มากเลย
เฮ้ยขโมยเรือขโมยเรือ
เขาขโมยเรือเลยเหรอ
ขโมยเรือครับขโมยเรือกาโรดอนปลาแล้วก็ไปขาย
เอาไปขายตก
มีเบ็ด
วืบ ปืบยอดเยี่ยมเขย่าเขย่าเขย่าอันนี้ปุ่มอะไรเขย่า
เขย่าเขย่าเขย่า
เฮ้ยอาโปอาโปได้อะไรอ่ะ ปลากินเหรอ
โอ้เบ็ดขาด
ปลากินแล้วปลากินปลากิน
ทำไมกูไม่ใช่เหยื่อวะ
เหยื่อมัน
ทำไมผมไม่ใช่เหยื่อ
หายากนะเว้ยดีดดีดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้สาลาย 0.1 กิโล
ใช่
<laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเขย่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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 ตัวนี้ไม่เล่นจุ๊บตัวนี้ไม่เล่นจุ๊บตัวนี้ไม่เล่นจุ๊บ เฮ้ยดีดดีดเฮ้ยดีดดีดดีดแล้วดีดแล้วดีดเอ้ยเฮ้ยทำไมเราดีดด้วยเฮ้ยเฮียเฮ้ย3
โอ้ยเบ็ดขาด
กิโลอะไรเนี่ย แฮกไพ ปลาอะไรอ่ะ เฮ้ยมีสายฟ้าด้วย
ไหนอะ
อาโปคุณดูสิปลาผมมีสายฟ้า เนี่ยมันจะมีสายฟ้าเนี่ยดูดิดูใกล้
ไม่มีเลย โอ้ยตกน้ำ
ดูใกล้ๆสิอาโปเห็นไหมมันมีสายฟ้า
นั่ง
ก็ปีนขึ้นมา
เน็ตผมทำไมเนี่ย เน็ตผมไป
ก็ เนี่ยเห็นปลาไหมพอปลาผมมีสายฟ้านิดนึงด้วย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นได้ไงเนี่ยมันก็มีสายฟ้านะ ไปตกต่อ
ปลาดีมากครับ ผมต้องการที่ให้มันตกได้แบบนี้
โคตรมืดเลยอ่ะทำไมแบบนี้มันมืดจัง
มันต้องคืน
ผมได้แล้วปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนเลยเหรอ
ถ้าเรากดมันก็ไปฝั่งนี้ถ้าไม่กดมันก็ไปฝั่งนู้น
บอกทำไมเขารู้กันหมดทุกบ้านทุกเมืองแล้ว
ไม่ ทำไมตอนนั้นรถที่ไม่
ก็ตกตี แล้วก็ต้องเอาไปขาย ขายตรงไหนลืมตรงนี้เอาข้างบน
วาง
มาขายก่อน
สิ นี่แหละ
สาหร่ายทะเล 4 บาท นี่ปลาเรืองแสง ปืบกี่บาทอะ200
เอ้ย คนที่ชื่อว่าออยเข้ามาด้วยอะ
ใช่เหรอ อุ้ย ทุกคน อะไรวะเนี่ย เมกาโลดอน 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 เมกาโลดอนโนโนโนมองไม่เห็นทะเลเลยอะ
ยักษ์ ยักษ์
มองไม่เห็นทะเลเลยอะ
ดูจิ้งเหลนยักษ์
จิ้งเหลนยักษ์เหรอ
ใช่
อย่าถือเมกาโลดอนได้ไหมมองไม่เห็น จะมาตกตรงนี้ได้ไหมไม่รู้ ได้แหละ เกมนี้เขาให้อิสระ ภาพกูโคตรช้าเลยกูยังไปให้ได้สอดเยี่ยม
ไหนอ่ะ
อยู่อีกที่หนึ่ง
ที่เดิมเหรอ
คุณผมได้ตัวอะไรไม่รู้คุณมาดูหน่อย ทุกคนผมตกได้ตัวอะไรไม่รู้เรืองแสงด้วย นากูแป้นากูแป้นาซูแป้ปลาเท้าแน่เลยเพราะเขียนว่าเท้า
เฮ้ยเอาไปขายเอาไปขายเอาไปขาย
มันเป็นบิ๊กโฟลิเซตอะไรสักอย่าง
บิ๊กฟุต บิ๊กฟุต
และยังไม่ขาย นะตกต่อ
มันคือบิ๊กฟุตใช่ไหม
อโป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 ให้ได้ให้ได้ตัวดีตัวดี ให้ได้ ให้ได้ เอาให้ได้ เอาให้ได้ เอาให้ได้อโป ฉลาม เฮ้ย เฮ้ย ฉลามวัวฉลามวัวอโป เดี๋ยวตกน้ำไปเลย ให้หน่อยเทรดให้หน่อยเทรดให้หน่อยเทรดให้หน่อย
ไม่เห็นเขาไม่เห็นเขา
เฮ้ย แก
ไม่หลอดแน่
ผมได้ได้หรอ
เอาฉลามวัวฉันมา
นี่เจ๊ผมมาขายนะแต่ผมไม่ขายให้เจ๊หรอก
ฉลามวัว
ตึงตึงตึง
มันตึงตรงไหนอะติ๊บ
ตึงอยู่ตึงอยู่ตึงอยู่
ไม่เห็นตึงเลย
ตึงยังไง
ได้
โปได้แล้ว
แปรเบิร์ด
เฮ้ยดูตัวที่หนูได้นี่นะ
พอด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 
นี่ ดูฉันดูตัวฉันสิ อะไร
อ้าวสวยมากเลย
อะปนตัวผมสิโหโคตรเก่งดูดิ
อืมใช่โคตรเก่งเลยผมได้สเปร์ซีเบิร์ดโดแดง
ตัวนี้หนูคุยได้ด้วย
ปลาเท้านี่ไงปลาเท้าเหมือนกันแต่เป็นขนาดใหญ่ เราต้องตกได้ฉลามวัวเหมือนอโปแน่ๆ
ถ้าคุณสีเหลืองทองได้ตัวเก่งเออ
อาจจะได้นะเว้ย
เอาวันใหม่มืดอีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งเช้า
ไม่มันมีคนใช้ทันมันมีคนใช้โทเทม
โทเทม
โทเทมมาแล้วตัว
โทเทมโทเทมพอ
โทเทมไม่ไหมครับ
โทเทมไม่ใช่โทเทม จริงไหมไม่เอ้ยอโปได้อีกแล้วเหรออโปได้เหลืองอีกแล้ว เหลืองแฉเลยอโปได้อีกแล้วโอ้โหยังไม่ได้เลยอ่ะ ยังไม่ได้เลยอ่ะอโปได้อีกแล้วอโปอโป
เราหวังได้เอาอย่าเพิ่ง
ตัวนิดนึง
เน็ตค้างอย่าเพิ่งเน็ตค้าง
เฮ้ยเน็ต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 อโปอย่า
ไม่ตึงมาก
เนี่ยผมได้รองเท้าบูทอะอโปได้ไหมแล้วโชว์หน่อย น้ำวนเหรอลงน้ำวนลงน้ำวนกันอ้าวน้ำวนหาย อ้าวไม่หายนี่หว่า
เอาใจ
แหลกแหลกแหลก
นี่
รีบลงน้ำวนมาอโปโชว์ถือให้หน่อย ถือให้ดูหน่อย
คือมันวิ่งแรงก็จริงนะเว้ย
ถือให้ดูหน่อย
ฮัลโหล
ไอ้ปลา
วิ่งโคตรแรง
เข้าลงน้ำวนมาได้นะเว้ย
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็อยู่ใต้น้ำวนนะครับ
ได้ 1,400
เฮ้ย
1,400
น้ำวนน้ำวนใต้น้ำวนทำไมมันแบบ ได้4,000เลยเหรอ
ไม่1,400เออพูดผิดโทษที
แล้วผมอยากซื้ออันเนี้ยเบ็ด11,000อ่ะแต่ว่าต้องเก็บตังค์อีกยาวเลย เราน่าจะต้องลงไปข้างล่าง
ใช่ แล้ว
ลงเลยละกัน ลงเลยละกันมองไม่เห็นทาง
นี่มารัก
เฮ้ย
เฮ้ยกูตกลงมาชั้นล่างเลยเหรอพอด
ผมก็อยู่ตรงน้ำผมอยู่ตรงน้ำแล้ว
พอดพอดพอดจมน้ำจมน้ำจมน้ำ
นี่แข่ง ให้หลับก่อนทั้งหมด
แล้วกูต้องซื้อใช่ไหม
เสียงดังนะ
ไอพอดซื้อดิ
ตอนนี้ ก็จะเริ่มแล้ว
ซื้อก็ได้วะ
เฮ้ยเองอะซื้อเพราะว่าผมน่าจะตกปลาเฮ้ยไอออยโคตรเก่งเลย
เอ้า
คุณผมได้อะไรไม่รู้ว่าได้วิเศษอะ
ไหนอะ
เนี่ย
แล้ว
อโปดูเลยอันนี้มันสำคัญไหม ผมอยู่ข้างหลังอโป นี่คืออะไรอะ ใครรู้บอกด้วย
นู่นไง
อโปนี่คืออะไร
ผมก็ไม่รู้ผมก็ได้
เนี่ย อ๋อ
วิเศษเราแบบเชือก
ได้วิเศษ
เฮ้ยข้ามไว้อะไรไม่รู้เราไม่เจอ
มาเซ่แกน่ะ
แล้วก็ไม่ลืมนาย
เฮ้ย ทำไมแกเก่งจังคุณออย 200เองเหรอ
ตัวเมื่อกี้ได้ตั้ง300
ซื้อขาย
ผมเก็บตังค์ซื้อดาบ
ทำไมบอก 200 เองเหรอตอนนั้นที่ว่าบอกเอ้ย800
40 บาท ทำไมเหมือนพ่อค้าเขา
6 บาทนี่เอง
8 8 80 เอง
พ่อค้ากดราคาแน่เลย
เลยเหรอ
พ่อ
4,500
ค้ากดราคา โอ้ดิพ่อค้ากดราคาจัดเลย ต้องซื้อเบ็ดใหม่แล้ว เบ็ดอะไรดีนะ เบ็ดเฮ้ยเราจะได้มีเงิน2,000แล้วเราเก็บเงิน2,000แล้วมาซื้อเบ็ด2,000ดีกว่า แต่อาโปรวยแล้วอ่ะ
เก็บตังค์ซื้อเบ็ด4,500
เก็บตังค์ 4,500 เลยเหรอ
ดูเงินยังไงนี้ดูไม่ออกเลยเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
นี่ไงเงิน
มันจังนี้
เฮ้ย
นี่
ใครขับเรือมาตกใจหมดเลยอ้อยอ้อยเดี๋ยวไปด้วยไปด้วยไปด้วยสิ ตก
ได้ไหมครับ
ตอนที่ออยมาหนูตกใจนึกว่า
ฉลาม
ใช่
ไปเลยอ้อยอ้อย ไปเลย ไป ไปสิ อะไรอะว้าไปไหนอะ เกาะลบต้นน่าจะเป็นที่วาร์ปแน่เลยเฮ้ยเอาไว้ได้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 โอ้ยโอ้ยทำไมผมไม่ได้เลยอะมันได้เลยผมน่าจะต้องซื้อเบ็ดใหม่แน่เลยอะ โอ้ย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 ได้โอ้ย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 ตกให้ได้ตกให้ได้ตกให้ได้เฮ้ยเฮ้ย แต่มัวแต่ดูออยไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะได้เป็ด ออยออยออยได้สีทองแต่ตกได้เป็ดนะครับ โคตรดี เป็ดกาบกาบไม่ล่ะเป็ดกาบกาบ มันดื้อจริงๆนะปลาแถวนี้รองเท้าบูทได้ส่งกันแล้วเนี่ย ไม่อะไม่ซื้อด้วยวิเศษเอาไปทำอะไรไม่รู้
ดูซิว่าผมจะได้ปูไหม
เฮ้ยเฮ้ยไอออยออยได้ mythic ออยได้ mythic
เอาดี
ออยมันกำลังตก mythic อยู่ เฮ้ย นี่ไม่ได้โกหกด้วยมันได้ mythic มันได้ mythic จริง เฮ้ยแล้วมันได้ด้วยแล้วมันได้กุญแจกุญแจโคตรใหญ่เลยว้าว ว้าว เฮ้ยโอยโอยเอาดีๆเอาดีนะออยออยเอาดีนะ โอยนี่โคตรโชคดีเลยอะ ตกต่อไม่รอแล้วนะตกต่อไม่รอแล้วนะ ตกจนกว่าจะได้
ได้กุ้งมังกรมึง
ได้กุ้งมังกรเหรอทำไมโชคดีจังเลยอ่ะ ไม่เคยได้เลย
ได้ปู
ยังไงครับแชนใช้เลยละกัน
คุณเดี๋ยวคุณกลับมาเกาะเริ่มต้น
กลับมาแล้วกลับมาแล้วอ๋อแต่ไม่ผมมาโผล่ที่หิมะอ๋อเกาะเริ่มต้นนี่หว่าลืมไปว่ามันอัปเดตคิดมา แหลกมีการอาการแหลกนิดหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเงินไม่พอไปไปไปเราต้องไปซื้อเบ็ดตกปูก่อนนะ โอ้ยได้ช่วยเราไว้เยอะมาก หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า ต้องขาย ไม่ได้ขายเลย ขายรองเท้าบูทครับ อะไร
ขึ้นมาเดี๋ยวเขาพาตกปลา
ผมขายของอยู่
อาเกงาคือกีนา
อาจิยาซูเต อาชิดิโมโต
อานากิตาอูริฮาซึวะ
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปตามมาแล้วตามมาแล้ว ผมอยู่ข้างหลังอโปผมอยู่ข้างหลัง
ระเบิดนิวเคลียร์
อโป อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง อยู่หน้าอยู่หน้า อ่ะ มาไปเลย แล้วก็ อาคิโวโอเค อาคิเนวปอกจาโกเซ
อาจจะช้าหน่อยนะเว้ย
ตีตาตีตาโว ไปเลยเรามุ่งหน้าสู่แกนไลน์ เรามุ่งหน้าสู่แกนไลน์ แล้วใครขับอ่ะ
ขับไง ผมถือไหลไง มาไว้เดี๋ยวเราไปน้ำตกกัน
ไปน้ำตกเลยเหรอ ไปอ่าวโลซิตลิส
จุ้งในนอน
เนี่ยผมได้แต่รองเท้าบูทอ่ะดูดิรองเท้าบูทเนี่ยรองเท้าบูทอีกแล้ว ได้รองเท้าฟรีไง ไป
อาจจะช้าหน่อยนะเว้ยพอส
เสียงติ๊บนะติ๊บอย่าดิ
เพราะว่ามันไม่เรือเร็ว
ไม่มีคนดูอะไรชอบหรอก ติ๊บ ติ๊บ ต้องไง เอาดีๆดิ เงียบปากไป ไม่เล่นด้วยนะ
ปิด วีเพียงปิดวีวีก็
อาโนอาซากะอามีนามา
ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว
ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่อันนี้มันอ่าวลีซิกิต
มันคือ
เฮ้ยเลยทางเข้า
มันจำได้มันเป็นน้ำตกอ่ะ
มันไม่รู้ว่ามันมีอะไรแต่ผมจะอยู่ที่นี่แหละไปแล้ว
เรียกมาแหละ
ไปแล้ว
เอาอย่าทิ้งเรือดิ
ตัวเล็กเล็ก
ไปแล้วผมจะไม่อยู่ผมจะไปทางนู้นไปแล้วจ้า
อัดไป24 นาที อัดมาประมาณนี้
ฉันไม่ตายหรอกฉันไม่ตายหรอกเพราะฉันน่ะเป็น โจรสลัด
ไปทางนี้
เลเวลหา
ก็จะว่าผมจะมาทางนี้ทำไม
ทางนี้
ผมจะจมน้ำแล้ว
บอกอะไรขึ้นทางนี้
ก็ผมจะขึ้นทางนี้
ว้าวสวยจังเลยค่ะ
นี่ไงขึ้นไปโลกเดิม
ฮะ
ไอออยู่นี่เหรอ อุ้ย ใครได้วะเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้อะ โคตรโคตรแสบตาเลย
อ้าวแล้วพอพูดคำหยาบเองทำไมล่ะ
ไอคำว่าว้ามันไม่ใช่คำหยาบเออ รู้เว้ยนะ
งั้นเราเรียกเรือมายังไง
ก็เรียกแล้วอ่ะติมาเรียกสิ ไป
บ้า
ไปที่อ่าวไปที่อ่าวลิเคสติส
ไปไหนล่ะ
ไปที่อ่าวไง
อืม
ทุกคนครับเราจะมาตกปลาแถวอ่าวที่อโป ผมมาแล้วผมก็ตุย เพราะว่าผมจะไปฝั่งแต่ว่าอโปนั้นมาไกลแล้วผมเลยตุยเลย
เดิน
เฮ้ยได้กล่องได้กล่องเฮ้ยได้กล่องเฮ้ยได้กล่องเฮ้ย
ไม่กล่องไม่ดีกล่องไม่ดี
เต้ไม่อาบน้ำอ่ะ
เขียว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 มาเลยแต่แล้วมันตกนี่ดิ
เกี่ยวเลยทุกตัวที่ผมตกตรงนี้
ลองเอาไปขายดิได้กี่บาทวะ
นี่ได้เขียวปะ
ตัวละกี่บาทของมันอะ
เราก็จะมาขายกันได้แต่สีเขียวเอาดิเขียวเขียว ฮึบ เฮ้ย เชี่ยผมขายทั้งหมดผมได้1,300เลยอะ
อะไร ว้าวมาสามเลยเหรอพี่
จริงครับจริงครับ
ได้สีเขียวเหมือนกัน
เขียว เขียว เขียวรัวใช่ไหมบอกแล้วเขียวรัวครับ ซื้อเบ็ดใหม่จนได้
ค่าสีเขียวมันหายไปแล้วมันไม่ตรงนั้นแล้ว
กว่าจะได้ อ้าวไม่มีภาษากายสีเขียวแล้วเหรอ กายสีเขียวไปอยู่ตรงนั้นแทนเหรอ
ค่าสีเขียวมันหายไปแล้ว
ตัวนี้
มาไปตรงนั้นแทนเหรอ
ใช่
เขียว
แกะไป มาดีกว่า
เขย่า
ไม่เนี่ย
เขย่าไปเรื่อยๆเขย่า เขย่าต่อไป เกลืออยู่นี่นะ
สายพันธุ์ใหม่
ยางรถยนต์ ตกสีเขียวนะครับ แต่น้องผมนี่คือแบบ โคตรเขียวอะแม้แต่เบ็ดตกปลายังเขียวเลย
กัน
ในวันนี้ขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด subscribe และแชร์ไปให้เพื่อนคุณ บอกเลยว่าสนุก แน่นอน บ๊ายบายครับ